สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันตุลากัน วันนี้พาน้องแมวออกมาเล่นนอกบ้านค่ะ เอามาตากแดดหน่อย เอามาตากแดดหน่อย ส่วนพี่ทองดำไปหาคุณหมอมาแล้วค่ะ พี่ทองดำไปหาคุณหมอมาแล้วค่ะ ให้น้ำเกลือกับฉีดยา ลดไข้รู้สึกดีขึ้นค่ะพี่น้องสดชื่นแล้วเนี่ยค่ะ ทองดำหายแล้วใช่ไหมลูก ทองดำทองดำค่อยยังชั่วแล้วเห็นไหมคะ รู้สึกล่าเริงแจ่มใสแล้วค่ะ ออกมาเล่นกับเพื่อนแล้ว ค่อยยังชั่วแล้วนี่ค่ะ ฉีดยามา1 เข็ม ใส่น้ำเกลือพร้อม ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่ เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องคมพันตุลากันค่ะ ขอบคุณหลายๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็ให้น้องแมว มารับอากาศนอกบ้าน เล่นตามอัธยาศัยค่ะ ตากแดดหน่อย อย่าไปไกลนะลูก อย่าไปไกลนะทองกวาวไปไหนแล้วล่ะ ทองกวาว เห็นทองกวาวไหมพ่อ ดึงดึงถึงแต่ดึงถึงถึงเอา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  เอาเสือทองอดุกกระดุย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 เสือทองกิ้งแล้วค่ะ อย่าไปนะลูกกวาง กวางกลับมาลูก เดี๋ยวคุมพันไปตามแมวก่อน ค่ะคุมพันพาน้องกวางเข้าบ้านแล้วค่ะ น้องเอ้ยไม่ใช่น้องอะไรนะน้องทองดำค่ะน้องทองดำน้องทองกวาว จะออกไปนอกบ้านจะไปไกลๆก็เลยจับน้องเข้าบ้านแล้วค่ะ ไม่ไว้ใจไม่รับรองความปลอดภัย แต่ว่าน้องเสือนี่ไม่ไปไหนเลยเฝ้าคุณตาจากตอกใช่ไหมลูก เฝ้าคุณตาจากตอกก็เลย ไม่โดนจับไปขัง <laughs> ไม่โดนจับเข้าบ้าน อยู่ตรงนี้เหรอลูก อยู่กับคุณตาเหรอคะ อยู่กับคุณตาเหรอคะ เข้าบ้านไหมลูกเข้าบ้านไหม เข้าบ้านไหมครับ ดูกระดุยแล้วดูกระดุยแล้วเอา อดูกระดุยอดูกระดุยแล้วเอากิ้งอยู่นี่แหละตัวเดียวเอา มีความสุขมากแล้วลูกได้กิ้งเอากิ้งไปกิ้งมาเอาหงายท้องหงายไส้เอาปิ้นท้องปิ้นใส่เอา เร็ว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 อดุกกระดุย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  มาดู มาเล่นกับคุณตาคุณตาจากตอก นี่ค่ะมาเล่นต่อคุณตาแล้ว ขอบคุณ FC มากๆนะคะ ไปแล้วไปแล้วไปไหนไม่ได้นะลูก อุ้ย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 ใครใครใคร ใครน่ะน้องอะไรน่ะ น้องอะไรมานั่น น้องอะไรมานั่นอุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะมาหา อ้าว
แต่
ชื่ออะไรนะโดมอนไดมอน
ม่วน
มอนเอ้ยมอน มอนครับ มอนครับ <laughs> วิ่งหนีแล้ว
<laughs> ยัน
<laughs> นี่ค่ะ เจอไดมอนด์ไอ้ลูกชายครูยู วิ่ง เข้าบ้านเลยค่ะ เจอไดมอนด์แล้ววิ่งหนีเลย นี่มาอีกแล้วสองตัวเนี้ย โอ้ยออกมาหมดเลย เข้าบ้านลูกเข้าบ้านปะ เข้าบ้านครับผมจะไปไหนครับปะ ทองกวาวเข้าบ้านครับ เข้าบ้านนะครับ เข้าบ้านครับผมอดุกกระดุยนอนอยู่ตรงนี้แหละเอาแม่ไม่ให้เข้าบ้านหรอกถ้าใครอยู่ตรงเนี้ยอดุกกระดุยอดุกกระดุย อยู่ตรงนี้ห้ามไปไกลลูกห้ามไปไกลค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะคุมพันตามแมวก่อนค่ะ สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับน้องแมวคุมพันค่ะเบิ้งค่ะพี่น้อง เข้าไปมุดอยู่ใต้เก้าอี้หวาย ก็จะมีน้อง กวางทอง น้องทองสี่พันน้องหมีทองค่ะพวกหนูทำอะไรอยู่ตรงนั้นลูก หืม จะออกมาไหมครับ ไปทำอะไรอยู่ใต้เก้าอี้ลูก ออกมายัง ไปหลบภัยเหรอครับ นี่ค่ะ เล่นอยู่ใต้เก้าอี้ไม่ยอมออกมาเลยเอาอดุกกระดุยอดุกกระดุยออกมาตัวแรกแล้วเอาไปไหนครับไปไหนครับ จะไปไหนครับ จะไปไหนครับ ไปหาคุณตาเหรอ
มันก็
ฮะ
มันก็ม่วนที่เลย
ไหนม่อนนะ
ใต้
<laughs> พี่ม่อนอยู่ใต้โต๊ะ ไปไม่ได้พี่ม่อนอยู่ใต้โต๊ะลูกพี่ม่อนอยู่ใต้โต๊ะ
แต่นี่ก็หลบไฟนี่
พี่ม่อนอยู่ใต้โต๊ะ
ดำแน่นมานี่ว่า
ดำไหน